StoreDot บริษัทสัญชาติอิสราเอล ประกาศเปิดตัวแบตเตอรี่แบบ สี่หกแปดศูนย์ รุ่นแรกของโลก ที่สามารถชาร์จไฟได้เต็มความจุ ภายในเวลาเพียง สิบ นาที พร้อมเริ่มทำการผลิตในเชิงพาณิชย์ ภายในปี สองพันยี่สิบสี่ โดยเหตุผลในการเรียกแบตเตอรี่ชนิดนี้ว่า สี่หกแปดศูนย์ ก็เนื่องมาจากเป็นแบตเตอรี่รูปทรงกระบอก ที่มีความกว้าง สี่สิบหก มิลลิเมตร และสูง แปดสิบ มิลลิเมตร ซึ่งถือว่ามีขนาดใหญ่กว่าแบตเตอรี่ทรงกระบอกทั่วไป ทั้งนี้ก็เพื่อให้รองรับการจุกระแสไฟฟ้าที่มีปริมาณมากกว่า ส่งผลให้รถยนต์ไฟฟ้าที่ใช้แบตเตอรี่ชนิดนี้ สามารถแล่นไปได้ไกลมากขึ้น ถือว่าเป็นการท้าทาย Tesla ที่มีการประกาศเปิดตัวแบตเตอรี่แบบ สี่หกแปดศูนย์ ไปเมื่อปลายปี สองพันยี่สิบ ที่จะใช้กับรถยนต์ของ Tesla ในอนาคต จุดขายของแบตเตอรี่ สี่หกแปดศูนย์ ของ StoreDot ตามที่ได้เกริ่นไปข้างต้น ก็คือการใช้เวลาเพียง สิบ นาที ในการชาร์จไฟจนเต็มความจุของแบตเตอรี่ ซึ่งเป็นรุ่นแรกของโลกที่ใช้เวลาสั้นขนาดนี้ ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่จะช่วยชี้วัดความสำเร็จของอุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้า ที่ยังมีปัญหาของเวลาที่จะต้องใช้ในการชาร์จแบตเตอรี่อยู่ StoreDot ใช้เวลา สาม ปี ในการพัฒนาแบตเตอรี่รูปแบบนี้ที่มีการวิจัยและพัฒนาขึ้น ที่มหาวิทยาลัยวอริก สหราชอาณาจักร ด้วยความร่วมมือกับ British Petroleum หรือ บี พี ซึ่งเป็นพันธมิตรของ StoreDot โดยเทคโนโลยีที่เรียกว่า XFC นี้สามารถนำไปปรับใช้กับการผลิตแบตเตอรี่แบบถุงหรือ Pouch Cell ได้ด้วยเช่นกัน ซึ่งบริษัทจากอิสราเอลรายนี้ได้พูดคุยกับค่ายรถยนต์หลายแห่ง ซึ่งรวมถึง VinFast บริษัทรถยนต์น้องใหม่จากเวียดนาม และ Daimler บริษัทแม่ของ Mercedes-Benz ซึ่งทั้งแบตเตอรี่แบบทรงกระบอกและแบบถุงที่ผลิตโดย StoreDot จะมีความปลอดภัย เชื่อถือได้ และมีเสถียรภาพในการใช้งาน ความก้าวหน้าล่าสุดนี้ ยิ่งทำให้อุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้า มีการขยายตัวอย่างรวดเร็วในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า ซึ่งบางทีอาจจะเป็นการเริ่มต้นของการถดถอยของราคารถยนต์ ที่ยังยึดติดกับเทคโนโลยีเครื่องยนต์สันดาปภายใน หรือแม้แต่ระบบไฮบริดก็ตาม เพราะยิ่งนานวัน รถยนต์ไฟฟ้าสามารถตอบโจทย์ในด้านต่างๆ ได้ดีกว่ารถยนต์ที่ใช้เทคโนโลยีระบบขับเคลื่อนยานยนต์แบบดั้งเดิม แต่ยังได้รับความนิยมอยู่ในปัจจุบัน พบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ